สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle เลยนะครับผมก็มาในวันนี้เนี่ย มีตู้ตัวละครตัวหนึ่งนะครับเราจะเปิดหากันนะครับผมนั่นคือตู้ตัวละครของโกฮังกับ Piccolo เลยนะครับเป็นคู่หูดูโอที่ผมมองว่าโคตรดีคือใครอยากข้ามข้ามไปเลยนะครับตัวนี้แต่ผมมองว่าคุ้มค่าที่จะเปิดนะครับผมเพราะว่าผมมองว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็น support cat ภาคPlanet Namek Saga ที่ดีมากใช่ไหม ภาค Planet Namek เปล่าวะถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ปะ อ๋อภาคไซยันซาก้าวะไม่ใช่ภาค Planet Namek นะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมจำไม่ได้นะว่า Piccolo มันเสียสละโกฮังตอนไหนน่าจะสู้กับนับป่าไม่ก็เวจิต้ามั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณนั้นนะครับผมในไซยันซาก้านะ เนี่ยบอกเลยทำไมถึงอยากจะมาเปิดหาเพราะว่า skill เนี่ยคือเด็ดๆเลยคือ skill แม่งคือครบเครื่องอะทั้งถึกทั้งตีได้มันแบบมีทั้ง support คือมันมีทุกอย่างถึกก็ถึก support ก็ support damage ก็มีในตัวอีกนะครับต่างหากนะครับผมแล้วก็มี Exchange ยังจะมีนะครับผมแบบ ถามว่า Exchange แล้วดีขึ้นไหมดีขึ้นตีแรงขึ้นถึกขึ้นนะครับผมแล้วก็นั่นแหละแม่งคือนอกมันไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าครบเครื่องมากๆเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้นะก็เลยอยากเปิดหานะครับผมแล้วก็มีข้างตู้อีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือนี่เลยนะครับเวจิต้าและนัปปะ ตัวนี้ก็เป็น support แล้วก็เป็น ตัวเรียกว่าไงเดี๋ยว sup dam ก็ได้เป็น sup dam เป็นแท้งมองมันก็ถามว่าดีไหมนะครับตัวละครตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวเนาะก็ ถ้าใครอยากหาตัวละคร sup ดีๆตัวละครที่ขาดสมมติขาดตัวละครตัวหนึ่งไปในสล็อตหนึ่งเนี่ยก็แบบอยากใส่ใครดีและไม่รู้จะใส่ใครดีก็ใส่ตัวนี้ไปได้นะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะเก่งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีเทเลสข้างตู้ที่ผมมียังวะเทเลส อย่างอยากได้จริงๆอยากได้เทเลสมากคือถ้าได้เทเลสในคลิปนี้คือผมคุ้มนะครับบาดอกมาปลดเส้นทางเพิ่มได้นะครับอย่างชาร์จปลดเส้นทางเพิ่มได้กินนิวก็ปลดเส้นทางเพิ่มได้นะครับ ลาดิสเฉยๆก็ ตู้นี้มองว่าคุ้มหลายตัวนะถ้าได้เทเลสมาหรือบาดอกมาเนี่ยคือคุ้มนะครับผมเพราะว่าเก่งทั้งคู่เลยเนาะก็แต่เป้าหมายสูงสุดของเราคือโกฮังกับ Piccolo นะครับผมท่านผู้ชม หวังว่าในวันนี้จะไม่เกลือเนาะแล้วก็แบบผมเชื่อว่า9ปีหลังจากนี้เนี่ยผมต้องแบบต้องเก็บเพชรแล้วจริงๆคือผมต้องเก็บเพชรผมแล้วไม่งั้นผมจะมีเพชรไปเปิด9ปีอยู่แล้วนะครับผมเอาละงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่าครับผมท่านผู้ชม หวังว่าเราจะได้ทั้งโกฮัง Piccolo นัปปะแล้วก็เวจิต้านะครับผม มา multi แรกเนาะ ลุย ดูซิว่าจะออกให้เลยไหมนะครับอยากได้มากคือภาคไซยันซาก้าคือโคตรดี โอ้โห จำช้ามากับบูเฮ้ย หวังอะไรได้บ้างวะนี่ โอ้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องดูก็รู้โมติแรกกูเกลือแล้ว โอ้ ตามสภาพถ้ามันจะมาขนาดนี้ก็คือกูเกลือนั่นแหละ เทียนก็ใช้ได้นะเทียนไม่ได้แย่นะครับผมกดเส้นทางเพิ่มได้ด้วย แต่แบบ แม่งไม่ใช่ตัวละครที่ผมต้องการเลยดี ขอ Piccolo กับโกฮังได้ไหมไม่ก็นับปากกับเวจิต้า <laughs> คือกูไม่อยากเกลือนะเข้าใจป่ะได้โปรดเอาเทเลสมาให้ก็ได้จริงๆเพราะผมยังไม่มีเทเลสไงได้เทเลสมาผมจะดีใจมากนะรู้ป่ะ
Wow!
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วบูสตานขี่บู มาใคร ขอเลยนะเทเลสแล้วก็ Piccolo กับโกฮังขอแค่นี้พอเลย มาใคร ครับ ใครจะออกให้ผมครับบอกผมที ชูนิ้ว3ทีเอาเรื่องว่ะเอามาลุ้นกันนะครับ3ตัวละครโอ้โห มาลุ้นกัน3ทีมา ใครวะเนี่ย ใครจะออกให้ โอ้ แม่งเทเลสมาก็จริงใช่แต่มึงผิดตัวเว้ยเพื่อนที่กูต้องการคือเทเลสสีส้มไม่ใช่สีฟ้าสีฟ้ากูตามไปแล้วด้วยคือกูไม่ต้องการมึงเลยด้วยซ้ำอ่ะ โอ้โห ใครจะออกให้วะเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละ แกนั่นแหละนี่แหละเทเลสที่ถูกตัวโอเค เฮ้ย แม่งให้เทเลสฟ้ามาทำไมวะต้องเทเลสตัวนี้สิของดีนะครับผม อย่างนี้ค่อยคุยง่ายหน่อยนะฮะ น่าจะหมดแล้วป่ะ นั่นแหละโอเค happy คลิปนี้ผม happy แล้วเพราะผมอยากได้เทเลสมานานแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาเป็น lead Cat Locust Warrior แล้วก็ Space Traveling Traveler ด้วยไงเพราะว่าแบบ มันดีอ่ะมันเนี่ยมันดีมากเลยอ่ะ คือและอย่างหนึ่งคือแปลงร่างเป็นลิงยักษ์ได้ป้าถ้าผมจะไม่ผิดมันจะแบบปาบอลปุ๊บแล้วให้โกฮังแหกตาดูแล้วก็แปลงร่างเป็นลิงยักษ์อ่ะน่ะโคตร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 เท่ อุ้ยโอเคได้เทเลสมานะครับถือว่าคุ้มแล้ว เดี๋ยวต้องไปปั้นเขานะครับหลังไมค์ผมมีเหรียญครบปะวะไม่มีไม่ได้ฟาร์มให้เลยโอเคอย่าไปฟาร์มให้แล้วกันเนาะ มาเป้าหมายแรกผ่านไปแล้วเทเลสคุ้มแล้วต่อไปนะครับผมโกฮัง Piccolo แล้วก็นับปากกับเวจิต้าต้องมาแล้วจริงๆขอร้องนะ เทเลสมาให้แล้วเหลือโกฮังกับ Piccolo ต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ยจริงๆอ๋อเท่าสู่กับทรังเหรอ โอ้โห โอ้โห คือไม่ให้กูเมื่อกี้แล้วคือกูเกลือเลยเหรอ มันจะเร็วไปไหมระยะ3โอ้โห บางทีคนเรามันก็ขึ้นแล้วมันก็ลงด้วยความรวดเร็วอะเนาะ เมื่อกี้เพิ่งดวงดีไปเองแล้วอยู่ๆก็แบบดวงผมหายไปเลยอะอะไรวะเดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้มันดีนะ แต่มา multi นี้นี่คืออะไรวะเนี่ย จบนะครับท่านผู้ชม โอ้ยแม่ง โอ้ กลายเป็นว่าคลิปนี้เกลือไหมก็เกลืออยู่ แต่ได้ตัวละครที่ผมต้องการก็คือเทเลสนั่นแหละนะครับผม ไม่ได้แย่เลย เฮ้ย อุตส่าห์มีความหวังนึกว่าจะได้แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยผมน่าจะมีโอกาสเปิดได้พวกเขาเยอะขึ้นนะครับผม เทียน2เส้นทางแล้ว เทียนเนี่ยติดเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมที่ตีโคตรบ่อย ตีบ่อยมากๆ และเราต้องอัพ critical ให้เขานะครับผมเพื่อที่จะทำให้ตีติดคีด้วยนะครับ แบบ ยิ่งตีคีแรงนี่คือโคตรดีเลย เพราะว่าในตัวมีตีบ่อยอยู่แล้วไง ตีบ่อยคือบ่อยมากนะครับ เทียนตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวใส่ Equipment Key ไปด้วยเลย เอาเกินมี ดูดิ Critical Crit Hit โอ้โห มี Infinity ไหม ไม่มีด้วยนะฮะ เอาอะไรให้เขาดีวะ อยากใส่ เอ้ย มีนี่ อันนี้ไง ใส่ไปเลย โอเค คี22นะครับผม เทียนน่าจะโหดเลย หมดแล้วปะ และที่เหลือก็คือตัวซ้ำตัวเกลือนะครับผม เฮ้ย แม่งเอ้ย ชีวิตเนาะ ผมจะก็ตอนแรกกูอุตส่าห์หวังไว้ตอนลึกๆนะครับว่าน่าจะดวงดีวันนี้ก็ได้แค่เทเลสอะนะ ได้มาตัวเดียวกับในจำนวนเพชร 120 เพชร 120 เพชรแลกกับตัวละครตัวหนึ่งตัวที่ผมอยากได้ คุ้มเปล่าวะ สำหรับท่านผู้ชมอาจจะมองว่าไม่คุ้มนะ แต่สำหรับผมมองว่าคุ้มนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งนะครับ เล่นเกมนี้ในการเก็บตัวละครเว้ย คือผมอยากเล่นแบบเก็บตัวละครทุกตัวในเกมไง คือตัวละครไหนผมยังไม่มีผมก็มองว่าผมคุ้มหมดนะครับ ถ้าเปิดได้มา มีปุ๋ยด้วยใช่ไหมตัวนี้ ถ้าผมจะไม่ผิดมีปุ๋ยนะ ใช่ป่ะเทเลส มีเปล่าวะ มีป่ะปุ๋ย เช็คแป๊บหนึ่งนะ เทเลสมีปุ๋ยเปล่าวะ ปุ๋ย50นี่ไง มีปุ๋ย50เนี่ย นี่ไง ผมเคยฟาร์มไว้อยู่นะครับผม ผมจำได้ โอเค มีปุ๋ยอย่างนี้สบายแล้ว เดี๋ยวไปฟาร์มปุ๋ยให้เลยนะครับ จะไม่ต้องเสียได้ปู่ด้วย อ่ะ โอ้ ติด1ตัว โอเค ได้อยู่แหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในคลิปในวันนี้ โอเค ตู้น่าจะเป็นตู้ตัวละครอะไร ผมสามารถจะเก็บเพชรไว้ใน ID ได้หรือเปล่านะครับผม ก็รอรับชมได้เลยนะครับ แต่ 9 ปีเนี่ย คือผมใจเหมือนผมยังสั่นอยู่เลยนะว่าผมจะมีเพชรเหลือ 9 ปีไหมนะครับ เพราะว่าระหว่างทางก่อนที่จะถึง 9 ปีเนี่ย มันมีตู้ดักเพชรเยอะมากนะครับผม ดังนั้นถ้าใครจิตใจไม่เข้มแข็งเหมือนผมเนี่ยก็อาจจะเสียเพชรไปได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ผมยังมีเพชรเหลือไง แล้วก็น่าจะมีกิจกรรมฟาร์มเพชรอีกเยอะๆนะครับผมหลังจากนี้เนาะ แต่ก็ ต้องบริหารให้ดีๆ ถ้าบริหารไม่ดีแล้วก็เพชรผมหมด ID ชัวร์ป้าบเลยนะครับผม อ่ะ แหม ต้องวางแผนให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวหลังมาผมก็ต้องไปฟาร์มเหรียญเทเลสอีกนะครับผม น่าจะอีกนานเลยนะครับ กว่าจะปั้นได้ น่าจะใช้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วมั้งนะครับในการปั้นเทเลสนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชม งั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ